สวัสดีครับผมทักทายกันมื้อนี้ในวันที่สิบเก้าเมษายนปีหกเจ็ดครับผมมื้อนี้ก็เข้าป่าหาซองเฮ็ดอีกคือเก่าแล้วครับผม เมื่อวานก็หยุดไปมื้อนึงเนาะครับ ก็ ไปดูไปเบิ่งกันอีกคือเก่าแล้วครับว่าสิมีบ่เนาะครับฝนก็บ่ตกครับดินก็แห้งครับเห็ดก็ออกบ่หลายเนาะครับ กับลุ้นกันว่าสิได้เก็บได้แกงบ่เนาะครับมื้อนี้ ไปครับผม พิกัดเก่าแล้วครับป่าบ้านหนองเมฆครับผมไปครับ ครับสองดอกแรกแห่งมันครับมัน สองดอกครับ ดอกกะแห้งๆแล้วครับช่วงนี้อากาศร้อนครับ ออกมาหลายมือนะครับ ครับอีกดอกครับ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนแห้งครับเห็ดก็ออกมาหลายมือแล้วครับ เริ่มจะ เบิดแล้วครับ ถ้าบ่รอฝนมาใหม่เนาะครับ ครับแต่มื้อนี้ก็ลุ้นว่าสิได้แกงคือเก่าแล้วครับ ครับอีกดอกยางงามเลยครับ แล้วก็ยังพอได้เก็บครับ ครับพออีกจุ่มหนึงครับ อืมดอกเหี่ยวครับ แห้งฝนบ่ตกครับ อ้าวยังแกงได้ครับ ครับอีกดอกครับ ครับอีกดอกครับ ช่วงนี้ก็ฝนบ่ตกเนาะครับก็รอฝนมารอไม่ไปแล้วครับ คอยติดตามกันไปเรื่อยครับผม ช่วงนี้ก็ดินแห้งแห้งครับ เห็ดก็ เริ่มไหวแล้วครับ เริ่มออกห่างไปเรื่อยเนาะครับ เบิด ครับสามสี่ดอกครับดอกยังงามครับ ยังอ่อนอยู่ครับ บางดอกก็แห้งเนาะครับช่วงนี้ ดินก็แห้งครับ อืม มันออกมาครับบ่สมบูรณ์ปานใดครับ ขาดน้ำครับ ขาดฝน ครับมาพอเห็ดขอนครับบัดนี้ครับ ดอกงามนะครับอ่อนๆงามๆเลยครับ หาเห็ดดินครับ ย่างไปย่างมาครับมาพอเห็ดขอนครับ โอ้ดอกงามเลยครับ สุดยอดเลย แกงหนึ่งครับแกงหน่อยหนึ่งครับผม เก็บเลยครับ โอ้ดอกอ่อนงามเลยครับ ขอนแห้งก็ออกครับ หลังขาวๆดอกอ่อนเลยครับ เห็ดดินกับได้บ่หลายครับเห็ดบดินได้เห็ดบดขอนครับ เห็ดบดขอน นั่นครับพอได้แกงครับ ดอกงามเลยครับ ดอกอ่อนๆงามเลย สุดยอดเลยครับ อย่างสวยเลย อืม อู้ยุ่งกันหลายครับ แต่เอาบ่หลายครับขอนบ่ใหญ่ครับ อืมเพิ่นก็เป็นก้อนครับจะ เผื่อมันออกใหม่เนาะครับ ครับ แต่เป็นเห็ดบดเห็ดขอนครับกับเห็ดบดดินครับผมข้างล่าง พอได้แกงครับมัน ครับยอดใดยอดมันมื้อนี้ครับก็ได้เป็นเห็ดบดดินเนาะครับเห็ดดินครับเห็ดบดขอนนะครับดอกงามครับพอดีแกงพอดีซุปครับ ก็ หมันพอได้แกงครับมื้อนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเนาะครับ ก็รอติดตาม ฝนตกอีกรอบไหมพุ่นละครับผม ว่าเฮ็ดหยังสิออกแน่ครับฝากฝากกด ติดตามไว้นำนะครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังแรงใจให้ช่องเลาะอีสานกับบ่าวไม้เนาะครับผม กมื้อนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปครับ ไว้พบกันมื้อหน้าคลิปหน้า สวัสดีครับผม